เช้าแต่แก่แล้วนะครับผม ที่ดักปลายังไม่สุดเลยครับ น้ำยังเยอะเลยครับผม มันปล่อยไม่ได้ครับน้ำยังหนุนอยู่ครับ นี่ครับ โอ้สิงลูกลังไปแล้วครับผมควันคุบเลยครับผม นอนแล้วครับเริ่มนอนแล้วครับเริ่มนอนแล้ว อือหือ ใครไปก่อนได้เปรียบครับ ใครไปทีหลังนี่ครับดมควันครับดมฝุ่นครับ ดูน้ำนะครับผม ไอ้รถ นะครับผม เต็มงานอยู่ครับผม นี่ครับ เราจะมาทำที่ปักลอยกระทงนะครับผม ไม่จะได้เกี่ยวก่อนลอยกระทงหรือเปล่าครับ แล้วน่าจะเกี่ยวที่หลังครับ ดูน้ำครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มหนาวก็ลงมาแล้วนะครับ เราไปดูกันครับผม อาทิตย์ก็ตกลงตุ๊บไปเลยนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ ข้าวก็ ไถไถถูถูอยู่ครับ บรรยากาศ นี่ครับข้าวครับ มันตอนเย็นนะครับเพิ่งวางครับ ลมโชยเลยครับ ลมหนาวครับลมหนาว ลมหนาวลงมาถ้าลมหนาวไม่ลงมาช่วยนะครับ ฝนน่าจะมาอีกระลอกนึงครับผม นี่ขมทั้งต้นเลยครับผม ต้นสะเดาครับ ดูน้ำดีกว่าเนาะ ต้นไม้เขาก็ปรับแล้วนะครับผมที่ตรงพื้นที่ลงรอยกระทงนะครับ ตอนตอนค่ำๆนะครับ ปลาเปลือก็เริ่มทยอยขึ้นฝั่งกันแล้วครับผม ตอนนี้ก็เย็นๆนะครับผมแต่ไม่ถึงกับหนาวครับ แถวนู้นมันจะไม่ได้นะครับแต่ก่อนมันไม่มีต้นหนามยีราฟแบบนี้ครับผม ทำ ลงคลิปยาวให้ชมนะครับจะดูแบบ ติดใจด้วยครับผมแล้วก็รำคาญเร็วด้วยครับผม บรรยากาศน้ำนะครับผม ทางกลับบ้านนะครับรถผมก็จอดอยู่ข้างบนนั่นนะครับผม นั่นแหละครับจอดอยู่ตรงนั้นนะครับผม ด่านนี้ดูไม่ได้มืดครับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำไหมครับผม โอเคครับ มีมีเรือด้วยเรือด้วยครับผม นี่ครับน้ำครับ แค่ฝั่งนี้นะครับฝั่งข้างบนนู้น ไม่ได้ไปถ่ายดูครับ เริ่มหนาวครับควักผ้าห่มออกมาแล้วครับผม หาดูไปเรื่อยครับผม จนผูกเรือไว้ครับผม นี่บรรยากาศนะครับผม ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับผม กลับบ้านก่อนครับหนาวครับ